ฮัลโหลตรงเลขตรงนั้นคือของแม่น้ำหนึ่ง
สวัสดีครับซอยจูนะครับมื้อน่ะ
ยารถ
โอ้บูแปวนั่นน่ะ ขาดอันนั้นบ่แซ่บเลย
เราไม่กินจุ้มเอาไหม
ซอยจุซอยจุ มันหยุดอ๋อผักสมมงไหม ต้นนี้ก็เก็บดีดี ผักสมมง นี่ครับซอยจุ เข่าสองกล้องแล้วครับเดี๋ยว เก็บหมอกกว้าง โอ้ โอ้บูไปหลีวะ กินกันครับมากินกัน โอ้ย เก็บบ้าเพียแล้วลาบไก่อีกหน่อยอะ
ซื้อได้ เอาตองนี่บ่เหลือเท่
สวัสดีครับมาเด้อมาเด้อ
เห็นไหมกินเนื้อน้ำลูกน้ำหลานเด้อเอาตองนี่บ่เหลือเท่
ผู้ใด
เอาตองคนขับรถน้ำกันมานั่งอยู่น้ำกันบ่เว้ากันบ่หายใจเอาหูดังเดียวกันมึงสิไปไส นั่งรถน้ำกันติดโควิดมึงสิบ่ติดไปไสหนีไกลลูก มันนั่นมึงนั่งอยู่หันมันบ่คิดน้ำลูกน้ำเมียนั่น
อืมหมอก็มีแล้วเนาะ
โอ้นั่นดอก มันบ่แม่นบ่เลี้ยงบ่เล่นที่เจ้านาย
อืม
ก็สิมีหมอมีหยังบ่ได้อยากไปหาหมอ
ไปหาไปหาใหญ่อหย่างนี่
ไม่เอางม
ไปยังฝึก
อุ่นสร้างหน่อย กวางไปไหม
ไม่เอามีดเนี้ยไปหาลงมันโป่งอ่ะ โอ้บุกเกียหยาบวะต้นน่ะ
โอ้เจ็บครับ แต่บางทีก็ติดแต่มันเที่ยง
เออ
เพื่อที่หูว่าเขาติดมันติดจากขวางแล้วมาเนี่ยมันติดลูกติดเมียแล้วเนี่ย เพื่อที่ออกอาการ
อืม ห้าคนกับปกติ
อืมมันยากอยู่หรอก มันตามไข้หวัดความไวของมัน
เอาแบบดิบๆเลยสิ
อืม
อืม จุสุกมันเป็นไปบ่ได้
มันโตมันก็กินจังซี่ล่ะ
บ่ มันมีเกี่ยว
ฮะ
มันตัวมันบ่มีเกี่ยว
หอมมีแบบผักหนึ่ง
โอ้ถือกันคักเนาะ แต่ล่างเฮียนคือที่เป็นแปลงผู้ใดมาเฮ็ดนี่
หวาน
อืมอันนี้ไหมงามเถอะ
เจ็บปวดโควิด ใส่ตู้เย็นนั่นมันมันสนมันสนความเย็น
อย่าง
อันนี้พักอันนี้หมู่บ้านซื้อมาสดๆอยู่ มันเย็นหลายแหมมันสนความเย็นมัน
มันเหี่ยวใช่ไหม
เอาใจน่ะ
คล้ายๆแม่คะนิ่ง
เอาใจน่ะ
อืม
คือกระบาดก็เลย
มันหืออะไรเขาเรื่องของมันหาง
โอ้
หาซื้อบ่ อืม
หาซื้อเลยกับตัวละสองร้อยนะ เอ็นตัวเดียวนะบนรางสองหาหาสอง ยังแค่ลงทุนแปดร้อย
ฟันแม่นอยู่แล้วหาซื้อบ่ได้วะ
เห็นเจ็ด ตัวหมักจอยไม่เจ็ด ตัวนึงมันคล้ายๆแปดคล้ายๆเลยศูนย์จอย ก็บอกจอยมันตรง ตัวอัน แต่เจ็ดมันชัด มาไปไปรูปไหม สองหาเต็มเต็มเลยนี่
กินคือว่าได้เจ็ดสองห้า ห้ามึงซื้อบ่ได้
บ่ อ่ามันซื้อบ่ได้คือกันอยู่ไสก็บ่ขาย
โอ้ยอยู่โรงงานซื้อเลยสามตัว
มันได้อีหลีแท้พิง
ตรงกับแม่น้ำหนึ่งคน
แม่นหนึ่งสี่ห้าสี่สอง
อืม
ห้าสองสี่
เจ็ด
สองห้าสองสี่อันหมด
เจ็ดหาสองกัน เรียกอย่างเรียกทูบมันติเจ็ดหาสอง
เจ็ดห้าสองบ่ได้อัน
แล้วมันบอกว่ามันมักเจ็ด
ได้ยอดวิว
ต่อทั้งบนทั้งล่างเลย
YouTube นี่ได้เงินเลยเหรอ
อะไรอยู่ได้ตีคุกที่ยังหรอ
อืม
แต่เงินเดี๋ยวนี้ยัดครับ
งานมันนะ
นี่มันยัดมันนี่อย่างมันยัดตำรวจนี่ ทำท่าเฮ็ดบุญเนี่ยนั่นเนี่ยนี่คล้ายๆเสียโบ้ยแต่เขาคิดว่ากฎหมายมันบ่รอดหรอก
สร้างเขาแล้ว
มันดัง
นำหนึ่งนี่
ก็จับไปเรื่อยๆเนี่ยก็บ่ได้ซื้อ
ครับบ่ได้ครับ
มันรอลงอาญาเด้ ทำดาติดเลยคนบ่เคยมีประวัติติดคุกซื่อ เห็ดมันจะจับของไหนให้
อืม
ไปตัว
เป็นหยังก็
โมโหโมโหผิด
อันเป็นพม่าเป็นตีเก็บผักของผม
อืมไข่เชื่องเนี่ยทุบครับ
นิ้วแตก โอ้ยแตกนิ้วกลางแตกนิ้วนางแตกแตกที่นิ้ว บ่แตกแต่นิ้วชี้ เก่งนะก็ได้ตัวเมียครับทับก็แบบนั้น ที่แม่ก็ได้ทับแล้วตัวนั้น
อืม
เก่งหมด
มาหอดปีใหม่แล้วนี่สามเดือนสี่เดือนเนี่ย
ไก่เก่งไงไปยันยันแต่มันไม่เก่ง
มันใหญ่ย้อนข่อยเลี้ยงมัน มื้อใดก็มา
จะมาพี่เหรอ
อืม ทางเขาหมู่นี่มันก็กินนำกัน แต่มันย้านหมู่บอกหัวจุกข่อยได้หว่านออกข้างนอก
บอกว่าสามต้นนั่นโดกอันมันหังบ่ทันได้ไงติด
อืมมันไปพูดกันไว้แล้ว กินด้วยกันเพราะนั่นย่านเขา ย่านเขากินหลังมัน
มันใหญ่ มันเสือไก่หน่อย
อืม
แต่ว่าสูงได้นี่
ไก่บักจ้อยเริ่มบวมกินไปนะ
บ่เตี้ยได้นี่ ไก่ตัวนี้ร้อยดีได้นี่
สิบัวมันขังแล้วมันเริ่มสีเสื่องไก่แมวแล้ว บอกแนวเขา
ยืนยันตัวตนมาได้เดียว
แนวไก่มันเปลี่ยนของเรา
อันเก่งนี่ตีเงินแพงเลยนี่ร้อยดี
อืม
โอ้แสบครับแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวเบิด
เจียวบ่พอบ่เนี่ยใครคอยกินอีหลีนี่บ่พอได้เลยนี่แก้ว
อืม
บ่บ่เคยเฮ็ดหน่อยจังซี่
คลิปนี้ขอจบไปแบบนี้ครับสวัสดีครับ